สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทดลอง Deploy code ขึ้นไปบน VPS Server นะครับ ก็คือทดลองทำของจริงเลยนะครับ ขั้นแรกเนี่ยเราตอนนี้เรารีโมทเข้ามาที่เซิร์ฟเวอร์แล้วนะครับ ผมจะสร้าง Directory สำหรับเก็บงานนะครับ วันนี้วันที่ สิบห้า โอเคนะครับ อันนี้เราเข้าไปที่ Directory ของเรานะครับ โอเคนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราอัปโหลดโค้ดขึ้นไปนะครับ ด้วย WinSCP นะฮะ ครับ ค้นหา Directory ของเรา เราอยู่ที่ Directory ที่เราสร้างเมื่อกี้นี้นะฮะ อัปโหลดขึ้นไปเท่าที่จำเป็นก็คือ www folder เก็บหน้าเว็บต่างๆนะครับ ที่เราจะไว้โชว์วิดีโอ Public ก็คือเก็บในส่วนของพวก Static File J JavaScript ต่างๆนะครับ ส่วนโมดูล node module กับ Media นี่เราไม่ต้องอัพขึ้นไปนะครับ เพราะว่าเวลาเราติดตั้ง dependency ต่างๆเนี่ยโฟลเดอร์เนี่ยจะสร้างขึ้นมา ส่วน Media เนี่ยเวลาเรา stream เนี่ยโฟลเดอร์เนี่ยจะสร้างขึ้นมานะครับ ภายในก็จะมี app name ที่ที่เราสร้างไว้ใน config นะฮะ มันก็จะสร้างโฟลเดอร์นี้ขึ้นมา แล้วก็ stream key ก็จะมาตามนี้นะครับ อ่า อันนี้คือทุกอย่างเราก็อัปโหลดขึ้นไปนะครับ เอ พี ไอ นะครับ Public เว็บ โอเค อัปโหลดไปแล้ว รอสักพักครับ ขึ้นอยู่กับความเร็วอินเทอร์เน็ตนะฮะอ่าวันนี้เน็ตวันนี้เน็ตผมไม่ค่อยดีนะครับ มันจะมีปัญหานิดนึงอัปโหลดไปอีกครั้งหนึ่งครับ โอเคนะครับ อันนี้เรามาดูที่ terminal เราอีกทีหนึ่งนะครับ ลอง list ดูน่าจะหลุดไปแล้ว terminal เดี๋ยวผมขอ connect ใหม่โอเค อันนี้ก่อนที่เราจะทำการ run ได้เนี่ย เราต้องติดตั้งแพ็กเกจ ติดตั้งไฟล์ dependency ต่างๆใน package dot json เดี๋ยวเราเข้าไปดูในไฟล์ package dot json ก่อนนะครับ นะครับ dependency ที่เราจะติดตั้งก็มีตามนี้นะครับ ซึ่งเราได้บันทึกไว้ในไฟล์นี้แล้ว เดี๋ยวมันจะเข้าไปอ่านคำสั่งเข้าไปอ่านตรงนี้นะครับ แล้วก็ start ที่ตัวแอป แอป ดอท เจ เอส เป็นไฟล์ main ของเรานะครับ เคลียร์หน้าจอ npm install ติดตั้งทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เราลอง run ดูครับ npm start มันจะ start app dot js ขึ้นมา ถ้าขึ้นมาอย่างนี้ก็คือไม่ไม่ไม่มีปัญหาอะไร คือพอร์ต หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ที่เราตั้งไว้ในในไฟล์งานเรานี่นะครับ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ rtmp เนี่ย เปิดใช้งานได้นะครับ พอร์ต WebSocket แปดพัน นะครับ App Name นะครับ ตัวนี้นะครับ ผ่าน FFmpeg นะครับ โอเค ต่อมานะครับ เราจะ run อีกตัวหนึ่งคือ web server นะครับเราเข้าไปที่โฟลเดอร์งานเราโฟลเดอร์เว็บนี่เก็บ ลองดูนะครับ เก็บโค้ดเว็บต่างๆนะครับ ผมจะ run เซิร์ฟเวอร์ที่นี่นะครับ เป็น เอช ที ที พี เอส เอช ที ที พี โทษครับ http server นะครับ ขีด P option เนี่ย พอร์ตตัวนี้เราสามารถตั้งพอร์ตได้ ผมจะลองเป็นพอร์ต แปดศูนย์แปดห้า แล้วกัน เพราะเราเคยใช้ แปดศูนย์แปดศูนย์ เนี่ยมันเป็นพอร์ต default นะครับ แล้วขีด D ตัวนี้ก็คือว่า disable การการ read directory ดูหน้าเว็บเนี่ย มันจะไม่เห็นไฟล์ข้างในนะครับ จะเห็นเฉพาะไฟล์ที่เรา run ในหน้าเว็บ โอเค อ่า มัน run ที่พอร์ต แปดศูนย์แปดห้า นะครับ เราลองไปเปิดหน้าเว็บเพจดูนะครับ ใช้ ไอ พี จริงของมันนะครับ แล้ว copy ตัวนี้ไป copy นะฮะ โอเค หน้าเว็บเปิดได้นะครับ และส่วนกล้อง กล้องเนี่ยมันต้องแสดงที่ canvas นี้นะครับ แต่ canvas เนี่ยมันยังไม่มีการ stream เข้ามา ถูกไหมครับ เพราะเรายังไม่ stream เนี่ยภาพยังไม่มา เพราะฉะนั้นผมจะลอง stream ไปโดยใช้ FFmpeg จาก Windows ผมลองใช้ Windows PowerShell ดูนะครับ หรือใครจะเขียนเป็น bat file ก็ได้นะครับ โดยเอาคำสั่ง FFmpeg ไปเขียนใน bat file แล้วสั่ง run ก็ได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะมาดูที่คำสั่ง FFmpeg เนี่ย ผมมาแก้เรื่อง สังเกตว่าเดี๋ยวเราจะ list ดูนะครับ list ดูอุปกรณ์ device เราว่ามันต่อกับตัวไหนบ้างนะฮะ ลอง list ดูในนี้ดูก่อน สั่ง โอเคนะครับ มี ยู วี ซี Camera นะครับ ที่มากล้องที่มาต่อ วี จี เอ กล้องที่อยู่บนโน้ตบุ๊กอยู่แล้ว พวก Audio เนี่ยผมจะไม่ stream ไปนะครับ ก็คือเราจะต้องตัดตัวจากเดิมนะครับ จากเดิมมันจะมี Audio Microphone ใช่ไหมครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ A code เอ ที ซี พวกความถี่ต่างๆเนี่ยเราจะตัดออก เพราะฉะนั้นคำสั่งสุดท้ายมันก็จะสั้นลง จะเหลือแค่วิดีโอนะครับ ตัวที่เราต่อ แล้วก็ Audio เนี่ยผมตัดออกนะครับ Option เพื่อลด latency นะฮะ frame rate สามสิบ เฟรมต่อวินาทีนะครับ bit rate หนึ่งพันยี่สิบสี่ เค นะครับ โอเค จะปรับให้มันสูงกว่านี้ก็ได้ครับ เป็น สองพันสี่สิบแปด แล้วกัน สองพันสี่สิบแปด นะครับขนาดหน้าจอที่รับได้นะครับ width height โอเค เสร็จแล้วพอร์ตเป็น หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ตามในแอปของเรานะครับ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ตามนี้นะครับ โอเค ผม Copy นะฮะ แล้วไปใช้งาน ไป run บน Windows PowerShell โอเคครับ Copy ตัวนี้มา Windows PowerShell ใครจะใช้เขียนแบบไฟล์ run ก็ได้นะครับนี่มีปัญหา หรือจะ run ด้วยโค้ด Python หรือโค้ดอื่นๆอ่านี่ภาพมาแล้วครับตีมาแล้วทดสอบดูอ่าลองเปิดดูซิอ่าลองปิดดูซินี่ แอล อี ดี ลองเปิดดูซิหนึ่งวิปิดดูซิโอเค ส่วนกล้องอื่นๆเนี่ยยังไม่มีมาเพราะเราไม่ได้ stream มาถูกไหมครับ ไม่ได้ stream มานะครับ หลักการก็คือเหมือนเดิมครับ ก็คือตามในภาพนี้นะฮะเดี๋ยวท่านลองไปดูนะครับ แล้วก็ถ้ามีข้อสงสัยยังไงสอบถามมาที่ช่องได้นะครับ อัปเดตดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ stream ไปอยู่นะครับอ่าโอเค ภาพมาโอเคนะครับอ่าแล้วพบกันในคราวหน้านะครับสำหรับการติดตั้งก็คือ มี หลักๆนะครับ rtmp server นะครับตัวนี้เห็นไหมฮะกล้อง cam หนึ่งมาแล้วเนี่ย stream มานะครับมันจะขึ้นมานะครับมี log ให้ดู นะครับแล้วก็ web server run ที่พอร์ตแปดศูนย์แปดห้า อันนี้กำหนดพอร์ตได้โอเคครับขอบคุณมากครับ